สวัสดีค่ะช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันพุธที่ 31 กรกฎาคมค่ะ วันนี้มาถึงตลาดเวลา 6:10 นะคะ เรามาเริ่มดูราคาผักกันเลยค่ะพริกเขียวก้าน 50 พริกแดงก้าน 25 นี่เป็นเบอร์รองนะคะ จะไม่ค่อยสวยถ้าซื้อไปก็เลือกทิ้งโลนึงทิ้งสัก4 ขีดได้ค่ะ ถ้าเอาพริกเบอร์นี้ไป มันฝรั่งกิโลกรัมละ 25 บาท เห็ดหูหนู 45 ถั่วลิสงต้ม 90 บาท ชะอมกำละ 13 บาท ผักชีนี่เป็นผักชีจีนนะคะ 50 บาท โหระพา 25 บาท มะเขือเทศสีดา 30 ท้อ 35 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 15 บาท แครอท 25 บรอกโคลี 55 ถั่วฝักยาว 55 หน่อไม้ฝรั่งกิโลกรัมละ 35 บาท พริกเขียวก้าน 50 พริกแดงก้านนี้เบอร์สวยนะคะ 45 บาท มะละกอลูกยาวๆแบบนี้ยกถุง 150 เป็น 3 แถวนะคะ ถ้า 2 แถววันนี้อยู่ที่ 280 ถึง 320 บาทนะคะ อันนี้เป็นมะละกอลูกกลมยกถุง 80 บาท อันนี้ราคาแตงยกถุงค่ะ แตงร้าน 150 ร้านนี้มี 140 120 มะระยกถุง 100 ผักบุ้งจีนยกมัด 90 บาท คะน้าร้านนี้สวยนะคะ อย่างอ่อนเลยค่ะ ต้นเล็ก 35 ต้นใหญ่ 30 บาท กวางตุ้งกิโลกรัมละ 25 บาท พริกเขียวเด็ด 75 กวางตุ้งยกถุง 80 บาท เบอร์สวยนะคะ ต้นหอมร้านนี้ 80 บาท ผักชีฝรั่ง 80 บาท ตั้งโอ เบอร์สวย 70 บาท ร้านนี้เขียวก้าน 50 บาท แดงก้าน 40 บาท แดงเด็ด 60 บาท มะเขือม่วง 40 บาท มะเขือยาวสวยๆกิโลกรัมละ 35 บาท มะเขือพวงเด็ด 90 บาท มะเขือพวงก้าน 70 บาท คะน้าต้นเล็กร้านนี้ 20 บาท กวางตุ้งกิโลกรัมละ 30 บาท ถั่วฝักยาว 55 บาท พริกหนุ่มกิโลกรัมละ 50 บาท ผักกาดลุยร้านนี้กิโลกรัมละ 20 บาท ต้นหอมร้านนี้ 40 บาท ผักชี 60 บาท ผักกาดหอม 20 บาท โหระพา 25 บาท ตั้งโอ 50 บาท ชีฝรั่งร้านนี้ 70 บาทค่ะ มะเขือเปราะอันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท อันนี้ขาย 5 บาท อันนี้ฝักเพกานะคะ หรือเรียกอย่างว่าลิ้นฟ้า ฝักละ 5 บาท ราคากระเทียมจีนยกถุง 600 หอมพม่ายกถุง 220 หอมยำ 220 หอมใหญ่ก็ 220 บาทค่ะ อันนี้เรามาเดินดูบรรยากาศด้านหน้าตลาดนะคะ เดินไล่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ มันฝรั่งร้านนี้เบอร์สวย 35 บาท ลุยร้านนี้เบอร์สวยก็ขาย 35 นะคะกะหล่ำ 25 ชะอมสวยๆ 18 เห็ดนางฟ้า 15 เบอร์นี้ 20 ต้นหอมร้านนี้ขาย 40 พริกแดงขาย 55 เห็ดถ้วยแพ็คละ 10 บาท เห็ดเข็มแพ็คละ 10 บาทเหมือนกัน มะเขือเทศท้อร้านนี้ 50 มะนาวใบละ 2 มะนาวนี่แพงขึ้นมานะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้ดิบลูกสวยเลยค่ะ30 บาท พริกเขียวก้านร้านนี้55แดงก้าน45ผักกาดสร้อยขายเป็นกำแล้วค่ะ สีดาร้านนี้35 บาทเบอร์สวย มะเขือเปราะแพง40มะเขือเหลือง25บรอกโคลี60ไชเท้า25กะหล่ำหัวใจ20ลุยร้านนี้ก็20แตงร้าน20มันฝรั่ง30ผักบุ้งไทยกำละ7 บาท อันนี้ยกถุงนะคะ หน่อไม้130ผักโขมค่ะอันนี้60 บาทผักบุ้งไทยยกมัด60 บาทผักกาดหอมร้านนี้ก็20นะเป็นผักกาดหอมไทยนะคะ ร้านนี้ต้นหอม60ผักชีเป็นชีไทยค่ะร้านนี้60 บาท หน่อไม้ขายกิโลกรัมละ18 บาท กระเทียมจีน65สีดาร้านนี้25ท้อ40 บาท พริกเขียว50ชะอมอันนี้เป็นเบอร์รองนะคะ บรอกโคลี50 บาท ผักโขมเป็นกิโล20 บาทนะคะ อันนี้เป็นผักกาดหอมจีน40อันนี้ชีจีนค่ะ50 บาท สวยเลยค่ะผักกาดลุยร้านนี้ก็20ท้อร้านนี้ก็สวยนะคะ35 บาท มะเขือเปราะร้านนี้35ลุย25คะน้า20หน่อไม้ร้านนี้ขาย15 บาท แตงกวา25มะเขือเปราะร้านนี้ขาย25 บาท แตงร้านเบอร์รอง12 บาท คะน้าร้านนี้ขาย16ฝักกระเจี๊ยบกิโลกรัมละ20 บาท อันนี้ผักทำเป็นกำแล้วนะคะ ไต้หวัน20 บาทพริกสวนนะคะ130มะนาว กระชาย110ตะไคร้ขายกิโลกรัมละ8 บาทนะคะร้านนี้ มะระ20 บาท เนี่ยเขาให้พื้นที่ตั้งขายน้อยพ่อค้าแม่ค้าก็เลยต้องทำชั้น วางขายในแนวดิ่งกันค่ะ ขิงแก่ร้านนี้ขาย50นะคะผักกาดลุยร้านนี้ขาย30เป็นยังไงกันบ้างคะราคาผักเช้านี้รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ Mama ลงขอบคุณที่รับชมค่ะ